อยากลองเรียกเจ้าของอบอุ่นหัวใจ เหมือนมีผู้ปกครอง จะพันอะไรชาติไหนน้องมองก็พลอยหลับไปเหมือนกันทุกๆพัน แต่ฉันเป็นหมาที่รักเจ้านายของฉัน และรักคนดีทุกคน ดองกระดองกระแดงนอนแองแมงมีความสุข ไม่มีความทุกข์ใจ ก็ทำดีซะอย่างตอนสุดท้ายจะสบาย นอนแองแมงยิ้มแฉ่ง ดองกระดองกระแดงนอนแองแมงมีความสุข ไม่มีความทุกข์ใจ ก็ทำดีซะอย่างตอนสุดท้ายจะสบาย นอนแองแมงยิ้มแฉ่ง ถ้าเราทำดีซะอย่างตอนสุดท้ายจะสบาย นอนแองแมงยิ้มแฉ่ง ความทุกข์ใจ ก็ทำดีซะอย่างตอนสุดท้ายจะสบาย นอนแองแมงยิ้มแฉ่ง ดองกระดองกระแดงนอนแองแมงมีความสุข ไม่มีความทุกข์ใจ ก็ทำดีซะอย่างตอนสุดท้ายจะสบาย นอนแอง
ไปเลยละกัน
ขอบคุณอีกครั้งนะคะท่านหล่อที่ช่วยฟ้าเอาไว้อะ นี่แหละค่ะตัวอย่างของคนเก่งมีน้ำใจและกล้าหาญที่จะช่วยผู้อื่นที่น่าจะเอาเป็นแบบอย่าง
อะแฮม
ใช่แล้วค่ะเพราะการที่เราจะช่วยเหลือใครบางครั้งก็ต้องอาศัยความกล้าหาญด้วยนะคะ
และเจ้าความกล้าหาญเนี่ยจะใช้มากหรือน้อยก็ต้องขึ้นอยู่กับขนาดของสถานการณ์ที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับ อย่างเช่น
ไม่ได้ เกิดมาแล้วไม่ว่าจะจนหรือรวยจะอยู่สูงหรือต่ำต้อย แต่เราก็สามารถเลือกที่จะเป็นคนดีได้ เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ได้ ถ้าเราทำแต่ความดี ขยันหมั่นเพียรซื่อสัตย์สุจริต และกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ เราก็จะได้รับผลดีเป็นสิ่งตอบแทนนะ
จอนพูดถูกนะคะพี่อย่าทำอย่างนี้เลยนะขโมยเงินที่มีคนใจบุญมาทำบุญช่วยค่าน้ำค่าไฟวัดแบบนี้มันบาปนะคะพี่เชื่อฟ้าเถอะค่ะคืนกล่องเงินมาแล้วกลับไปขอโทษหลวงตาซะแล้วอย่าทำแบบนี้อีกฟ้าเชื่อว่าหลวงตาจะอโหสิให้นะคะ
คืนกล่องบริจาคมาให้ผมเถอะครับ
ไม่ อย่าเข้ามานะ